ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
เฉินเซี่ยงและฟงอยู่เจียยังมีสมุนไพรสำหรับปรุงเม็ดยาฟื้นอำนาจเหลืออยู่จำนวนหนึ่งสืบเนื่องจากว่าทั้งสองไม่มีเวลาเพียงพอที่จะปรุงมันได้ทั้งหมดมิฉะนั้นแล้วพวกเขาจะมีเม็ดยามากกว่านี้อีกเกือบสองเท่า ตอนนี้ได้ข้อสรุปแล้วว่าสกุลเงินที่นิยมใช้กันในอาณาจักรศักดิ์และแดนมหาเทพนั่นก็คือศิลาเทพหยวนและในอนาคตพวกเขาจะพุ่งเป้าไปที่เก้าอาณาจักรศักดิ์ ดังนั้นจึงจำเป็นจะต้องกักตุนศิลาเทพหยวนให้ได้มากที่สุดรวมไปถึงการรวบรวมพืชสมุนไพรที่เป็นวัตถุดิบสำคัญที่ต้องซื้อมาด้วยศิลาเทพหยวนจำนวนมาก กูเหลาต้ากล่าวขึ้นว่านี่เป็นเรื่องใหญ่ ฉะนั้นแล้วควรจะแจ้งท่านอาจารย์ก่อนหากไม่บอกเขาก่อนบางทีพวกเราอาจจะได้รับโทษข้าจะตามไปตัวท่านอาจารย์มาก่อน กูเหลาต้าเพียงกล่าวขึ้นมานั้นกูเหลาเอ้อก็หัวเราะขึ้นข้าได้แจ้งท่านอาจารย์ไปแล้วผ่านตราหยกนี่ไงแน่ละนี่เป็นเรื่องใหญ่ที่ท่านอาจารย์จะต้องรับรู้ก่อน กูเหลาซันกล่าวพวกเราสาวกตำหนักที่สิบทั้งหมดล้วนอยู่รวมกันที่นี่ขาดเพียงท่านอาจารย์เท่านั้นนับว่าเป็นการร่วมแรงร่วมใจไม่น้อย กูเหลาต้าตบไหล่เฉินเซี่ยงเจ้าอันธพาลน้อยนี่ไม่ธรรมดาเลยจริงๆกล่าวจบก็หัวเราะเสียงดัง ศิษย์พี่อาวุโสพี่สาวข้าไม่เข้าใจเรื่องการปรุงยาทำได้เพียงทำน้ำชาเย็นให้พวกท่านเท่านั้น สุยปิงหยานนำหม้อน้ำชาออกมาทันทีหลังจากที่กล่าวจบพร้อมรินส่งให้ทีละคนตามลำดับความอาวุโส เอาล่ะพวกเราไม่มีปัญหาอะไรแล้วตำหนักที่สิบไร้ซึ่งคนหนุ่มสาวอย่างพวกเจ้ามาโดยตลอดทว่าบัดนี้ก็ปรากฏมาแล้วนับว่ากระตุ้นไฟไม่น้อยกูเหลาต้ากล่าวขึ้นเขาเป็นศิษย์พี่ใหญ่ดังนั้นเขาย่อมจะดูแลบรรดาศิษย์เป็นอย่างดี ดี ไม่นานโรเทียนชุนก็มาถึงเมื่อเห็นว่าสามพี่น้องกูกำลังมีความสุขสนุกสนานเพลิดเพลินไปกับการดื่มชาเย็นรสเลิศก็กล่าวขึ้นว่าพวกเด็กเหลือขอมารวมตัวกันพร้อมหน้าคุยกันสนุกสนานแต่ไม่คิดจะชวนข้างั้นหรือ โรเทียนชุนที่เพิ่งจะมาถึงไม่ทันจะได้กล่าวอะไรต่อสุยปิงหยานก็ส่งมอบถ้วยน้ำชาญสเลิศไปให้เขาทันทีซึ่งการที่นางสายซื่อเช่นนี้ทำให้โรเทียนชุนจึงค่อนข้างเอ็นดูอย่างที่สุดเขาจิบน้ำชาอย่างอร็ดอร่อยซึ่งส่วนตัวเขาเองก็ชอบน้ำชาและน้ำผลไม้มากอยู่แล้ว จึงได้มอบผลไม้ให้ปิงย่านเก็บลงในอุปกรณ์จัดเก็บของนางเป็นรางวัลกระทั่งสามพี่น้องกูก็มอบผลไม้ให้นางเช่นกัน ครู่ต่อมาฟงหยูเจียจึงเริ่มบอกเล่าแผนการของนางให้โรเทียนชุนทราบ หลังจากที่ได้ทราบแผนการโรเทียนชุนก็ถอนหายใจครั้งหนึ่งพวกเจ้ามีแรงผลักดันสูงกว่าพวกตาแก่อย่างข้ามากมายนักไม่นานมานี้เจ้าอันธพาลน้อยก็เพิ่งช่วยทำภารกิจที่แสนอันตรายของตาเฒ่าจู้สำเร็จได้ ตอนนี้ก็ยายหนูที่คิดจะปล่อยเม็ดยาฟื้นอำนาจเป็นร้อยร้อยเม็ด เฉินเซี่ยงกล่าวพร้อมหัวเราะขึ้นเรื่องทั้งหมดนี้เป็นเพราะความแค้นก่อนหน้านี้นางถูกกลั่นแกล้งโดยเด็กเหลือขอสองคนนั่น ดังนั้นครั้งนี้จะถือเป็นการเอาคืนมันบ้าง โรเทียนชุนสาวหนวดเคราก่อนจะพยักหน้ากล่าวด้วยเสียงห้าวต่ำก่อนหน้านี้เจ้าสองคนนั่นขายเม็ดยาฟื้นอำนาจในราคาต่ำและตอนนี้มันก็ขึ้นราคาแล้วหากว่ามันขายไม่ออกก็ย่อมขาดทุนหนัก ห้าห้าในตอนนี้นับเป็นโอกาสที่ดียิ่งพวกเจ้าจัดการพื้นที่ร้านค้าและเตรียมการให้พร้อมส่วนเรื่องการโฆษณาให้เป็นเรื่องของข้าข้าต้องอยู่มานานย่อมพบปะกับผู้คนมากมายวันพรุ่งนี้ทุกอย่างจะพร้อม หลังจากที่ได้ยินทั้งหมดก็รู้สึกยินดีและตื่นเต้นแม้ว่าภายในใจนั้นจะยังมีความกดดันอยู่ว่าหากดำเนินการไปได้ด้วยดีแล้วเม็ดยาฟื้นอำนาจที่วางขายจะเพียงพอต่อความต้องการหรือไม่ ท่านอาจารย์ในวันแรกพวกเราจะขายมันเพียงหนึ่งร้อยเม็ดเท่านั้นส่วนวันถัดไปจะขายวันละห้าสิบเม็ดจนกว่าเม็ดยาจะหมดลงฟงอยู่จิกกล่าวหากว่ามีคนสนใจมากเกินไปจนขายหมดภายในวันแรกคงไม่ใช่เรื่องดีนัก เข้าใจแล้วไม่ว่ากรณีใดๆสิ่งสำคัญก็คือการทำให้อีกฝ่ายขายเม็ดยาฟื้นอำนาจไม่ได้สินะโรเทียนชุนพยักหน้ากล่าวฟงหยูเจียนำเม็ดยาฟื้นอำนาจออกมาจำนวนมากพร้อมแจกจ่ายไปยังโรเทียนชุนและสามพี่น้องกู่พวกท่านเคยเห็นเม็ดยาฟื้นอำนาจของฝ่ายตรงข้ามแล้วก็น่าจะพอเปรียบเทียบถึงความแตกต่างได้มันเป็นอย่างไรบ้าง สุดยอดคุณภาพสูงแถมยังสดใหม่มากนักเพียงมองก็ทราบได้ทันทีว่าเพิ่งปรุงได้ไม่นาน ส่วนเม็ดยาฟื้นอำนาจของเด็กเหลือขอพวกนั้นได้กลั่นปรุงไว้นานแล้วแน่นอนว่าคุณภาพมันจะต้องลดลงไปบ้างหมายความว่ามันจะเทียบกับเม็ดยาของเจ้าไม่ได้เรื่องนี้แม้แต่ผู้ที่ไม่ใช่นักปรุงยายังมองออกถึงความแตกต่างกู่เหลาต้ากล่าวเยินยอ อันที่จริงแล้วโรเทียนชุนทราบถึงทักษะกลั่นสวรรค์ที่เฉินเซี่ยงและฟงหยูเจียใช้ในการปรุงก็เลยไม่แปลกใจในเรื่องเม็ดยาฟื้นอำนาจของทั้งสองมากนัก เฉินเซี่ยงนำตราหยกสูตรยาของฟงหยูเจียออกมาท่านเจ้าตำหนักศิษย์พี่อาวุโสทั้งสามนี่คือสูตรการปรุงเม็ดยาฟื้นจาน้ำจานพี่สาวฟงได้ถ่ายทอดให้ข้าแล้วตอนนี้ข้าจะส่งมันต่อให้แก่พวกท่าน โรเทียนชุนนั้นไม่ได้ต้องการแต่ก็ถูกกดดันด้วยสายตาวิงวอนจากทั้งสองจึงจำใจรับตราหยกนั้นมาแล้วจึงมอบให้กับสามพี่น้องกูอีกต่อหนึ่ง เจ้าอันธพาลน้อยหากว่าขาดเหลืออะไรให้ไปที่ตาเท่าเถี่ยจือมันสมควรยินดีช่วยเหลือพวกเจ้าโรเทียนชุนกล่าว ตาเท่าเถี่ยจือ คือใครกัน ฟงหยูเจียกล่าวอย่างฉงนใจนางและเฉินเซี่ยงคิดว่าไม่เคยรู้จักหรือเคยได้ยินนามนี้มาก่อน ก็ตาเท่าที่ท้องพระโรงสูงสุดยังไงเล่าพวกเราเรียกเขาว่าตาเท่าเถี่ยจือแต่พวกเจ้าไม่สามารถจะเรียกเขาแบบนั้นได้มันถือว่าไม่สุภาพอย่างยิ่งโรวเทียนชุนกล่าวพร้อมหัวเราะลั่นตอนนี้เขาน่าจะวุ่นอยู่กับการสร้างข่ายพลังเคลื่อนย้ายที่ลานจัตุรัสกลางเมืองพวกเจ้าลองเดินไปเที่ยวชมดูสิ ส่วนตรงนี้ข้าจะให้ศิษย์พี่ของพวกเจ้าจัดการเองไปเที่ยวได้ตามสบาย ชายชราแห่งท้องพระโรงสูงสุดนั้นเป็นอาวุโสที่แข็งแกร่งยิ่งเรื่องนี้เฉินเซี่ยงและฟงหยูเจียได้ประจักษ์มาแล้วครั้งที่พบเสี่ยวโฉวและนับว่าเป็นครั้งแรกที่ทั้งสองได้รู้จักชื่อของเขา โรเทียนชุนออกไปจากพื้นที่ร้านขายของส่วนสามพี่น้องกู่ก็แยกตัวไปจัดการเรื่องธุระต่างๆกลุ่มของเฉินเซี่ยงและฟงหยูเจียจึงได้พาสุยปิงหยานเดินเที่ยวไปทางลานจัตุรัสกลางเมือง เย่เอ๋อโผล่หัวออกมาจากกระเป๋าสะพายก่อนจะกล่าวด้วยน้ำเสียงตื่นเต้นว่าการก่อสร้างข่ายพลังเคลื่อนย้ายหลังจากนี้ข้าจะเดินทางไปมาได้อย่างสะดวกมากขึ้นแล้วเมื่อถึงเวลานั้นแล้วข้าจะแนะนำสหายของข้าบางคนให้พวกเจ้ารู้จัก หลัง ที่ปิงหยานได้ยินก็กล่าวถามว่าเพื่อนของเจ้าคือแมวหรือเย่เอ๋อ เย่เอ๋อส่ายสั่นหัวไม่ใช่สหายข้ามีทั้งวิหกอินทรีน้อยพยัคฆ์น้อยและเจ้างูน้อยเมื่อถึงเวลานั้นข้าจะสามารถติดต่อกับพวกนั้นได้ เฉินเซี่ยงและฟงหยูเจียกำลังคิดว่าเย่เอ๋อที่เป็นแมวนั้นกลับมีสหายมากมายหลากหลายสายพันธุ์กระทั่งมนุษย์น่าจะสืบเนื่องมาจากมนุษยสัมพันธ์ที่ดีของนาง หลังจากนั้นไม่นานพวกเขาก็มาถึงลานจัตุรัสกลางเมืองทันทีก็พบตาเฒ่าเถี่ยจือที่กำลังปรับแต่งข่ายพลังร่วมกับคนอื่นๆแต่สิ่งที่ทำให้เฉินเซี่ยงค่อนค่อนข้างไปร่ก็คือเซี่ยอ้าวที่กำลังยืนรออะไรบางอย่างใกล้ๆลานจัตุรัส พี่สาวฟงท่านและปิงย่านไปพบอาวุโสเถี่ยจือก่อนส่วนข้าจะเข้าไปทักทายเซี่ยอ้าวเสียหน่อยอยากรู้ว่าเขากำลังทำอะไรเฉินเซี่ยงส่งกระแสจิตไปยังฟงหยูเจียแล้วจึงสาวเท้าเนิบๆไปยังทิศทางของเซี่ยอ้าว เซี่ยอ้าวมองเห็นเฉินเซี่ยงก็พยักหน้าทักทายตอนนี้เขานับว่าเป็นพวกพ้องมิตรสหายแล้วหลังจากที่ได้รับการช่วยเหลือของเฉินเซี่ยงอีกทั้งเฉินเซี่ยงก็เป็นสหายของฉีชื่อด้วยเช่นกัน ท่านอาวุโสมาทำอะไรตรงนี้ เฉินเซี่ยงกล่าวถาม พวกโจรจากภูผาเทพจือหยานเมื่อตอนนั้นจะปรากฏตัวที่นี่สิ่งที่พวกมันทำกับข้าไว้มันทำให้ข้าต้องการจะใช้เลือดของพวกมันย้อมลงผืนดินแห่งนี้ข้าเพิ่งทะลวงระดับพลังมา ดังนั้นจึงคิดจะสั่งสอนพวกมันให้รู้สำนึกเสียหน่อย เซี่ยอ้าวกล่าวขึ้นน้ำเสียงเป็นปกติราวกับคุยทักทายกันเล่นๆไม่จริงจังอะไร ทว่าเฉินเซี่ยงก็ถึงกับขมวดคิ้วขั้นทันทีเมื่อสัมผัสได้ถึงปราณสังหารที่รุนแรงพวยพุ่งพุ่งออกมาจากเซี่ยอ้าวจึงรีบกล่าวขึ้นว่าจะดีหรือท่านอาวุโส ในวันพรุ่งนี้สาวกจากที่อื่นจะมากันมากมาย อีกทั้งยังถือเป็นวันมงคลแล้วท่านจะ เซี่ยอ้าวกล่าวน้ำเสียงเรียบเฉยข้าไม่สนในเมื่อมันกล้ามาปล้นชิงข้าที่เป็นสาวกวิหารเทพสูงสุดหมายความว่าเป็นการจงใจละเมิดอย่างชัดเจน เจ้าวางใจได้วันพรุ่งนี้วิหารเทพสูงสุดจะมีตัวตนที่สูงล้ำมาสนับสนุนข้าข้ารู้มาว่าพวกโจรเหล่านั้นเองก็มีคนหนุนหลังอยู่เหมือนกันทว่าข้าจะกระชากหน้ากากของมันพวกมันทั้งหมดออกมา เฉินเซี่ยงเองก็หวังที่จะให้พวกโจรเหล่านั้นตกตายเช่นกันเพราะพวกมันทำเลวทรามยิ่งในขุมทรัพย์สมุนไพรส่วนเรื่องของตัวตนสูงล้ำที่ว่าจะปรากฏตัวเฉินเซี่ยงก็หวังเป็นอย่างมากที่จะได้เห็น ก่อนหน้าเซี่ยอ้าวได้กล่าวกับเฉินเซี่ยงเป็นในๆว่าตัวเขานั้นมีผู้แข็งแกร่งคอยสนับสนุนอยู่ในวิหารเทพสูงสุดทว่าภายใต้ความทรงจำของจันชี่นั้นไม่มีข้อมูลอยู่เลยกระทั่งจันชี่ยังคิดด้วยซ้ำว่าเซี่ยอ้าวเป็นเพียงสาวก่อหางแถวในตำหนักยุทธ เฉินเซี่ยงทราบว่าตำหนักยุทธมีอิทธิพลเกี่ยวข้องกับอาณาจักรศักดิ์ที่คอยสอดส่องกำกับดูแลตำหนักยุทธและอาวุโสตำหนักดาบก็ขึ้นกับอาณาจักรศักดิ์ตอนนี้เซี่ยอ้าวอยู่ในตำหนักยุทธ ดังนั้นผู้ที่อยู่เบื้องหลังอาจจะไม่ใช่อาวุโสในตำหนัก เซี่ยอ้าวมีความสัมพันธ์ที่ดีกับอาวุโสตำหนักยุทธถึงเพียงนั้น คำถามนี้แม้ว่าจะต้องการทราบเพียงใดก็ตามทว่าเฉินเซี่ยงก็ไม่กล้าที่จะสอบถาม พวกมันอาจจะปรากฏตัวในวันพรุ่งนี้เฉินเซี่ยงกล่าวขึ้นพรุ่งนี้ข้าจะเปิดร้านขายเม็ดยาพอดีหากว่ามีเวลาข้าจะมาดู กลุ่มโจรภูผาเทพจือหยานจดจำเขาได้เป็นอย่างดีเพราะก่อนหน้านี้เขาสังหารจันชี่และคนในกลุ่มโจรจึงทราบถึงความทรงจำของพวกมัน ดังนั้นเขาจึงไม่ต้องการที่จะพบกับพวกสาวกภูผาเทพจือหยานเพราะเกรงว่าบางสิ่งอย่างอาจจะถูกเปิดเผย แน่นอนว่าพวกโจรเหล่านั้นยินดีอย่างยิ่งหากว่าพบตัวเฉินเซี่ยงเพราะพวกของมันก่อนหน้าได้มีแผนการจับตัวเขาเพื่อให้ได้รับทักษะดาบสังหารเทวะและทักษะกลั่นสวรรค์แถมยังเป็นการสมคบคิดร่วมกับอาวุโสนิกายภูผาเทพจือหยานอีกด้วย เซี่ยอ้าวกล่าวขึ้นว่าเท่าที่ข้าสืบค้นมาพวกมันน่าจะมาถึงในค่ำวันนี้หากว่าไม่ได้พบปัญหาใดๆเจ้ารอให้ฟ้ามืดก่อนแล้วกลับมาที่นี่อีกครั้ง เมื่อครู่ก่อนเซี่ยอ้าวได้มองเห็นฟงหยูเจียครั้งที่เดินมากับเฉินเซี่ยงซึ่งนานมาแล้วทั้งสองเคยได้พบกันมาก่อนแต่ครั้งนั้นฟงหยูเจียได้จำแลงโฉมจึงทำให้เซี่ยอ้าวไม่คิดว่าจะรู้จักนาง เซี่ยอ้าวทราบได้ว่าเฉินเซี่ยงและฟงหยูเจียสนิทสนมกันมาก ส่วนตอนนี้ฟงหยูเจียก็กำลังพูดคุยกับอาวุโสเถี่ยจืออย่างสนิทสนมคุ้นเคย จึงทำให้เซี่ยอ้าวแปลกใจอันเนื่องจากตนเองอยู่ที่นี่มานานก็พอจะทราบนิสัยใจคอของอาวุโสเถี่ยจือว่าเป็นอย่างไรทั้งใจดำและตระหนี่ทีเหนียวไม่ค่อยพูดจาหรือคบค้าสมาคมกับสาวกจะมีก็เพียงเรื่องธุรกิจเท่านั้น เฉินเซี่ยงกล่าวขึ้นว่าเช่นนั้นข้าจะย้อนกลับมาอีกครั้งภายหลังตอนนี้ข้ามีเรื่องสำคัญต้องจัดการขออำลา เซี่ยอ้าวพยักหน้าให้ครั้งหนึ่งก็มองตามเฉินเซี่ยงที่วิ่งเข้าไปพูดคุยกับอาวุโสเถี่ยจือ ท่านอาวุโสข่ายพลังเคลื่อนย้ายนี้มันจะสามารถใช้งานได้จริงเมื่อไหร่ เฉินเซี่ยงกล่าวถามเพื่อต้องการทราบว่ากลุ่มเทพสวรรค์นิกายภูผาเทพจือหยานจะมาถึงในคืนนี้จริงหรือไม่ ก่อนค่ำก็เสร็จสิ้นแล้วทำไมหรือ หรือเจ้ากำลังต้องการจะเดินทางไปไหน อาวุโสเถี่ยจือกล่าวถามยิ้มยิ้มเฉินเซี่ยงนั้นแบ่งศิลาแก่นเต๋าให้เขาชิ้นหนึ่งแน่นอนว่าเขาย่อมเอ็นดูเฉินเซี่ยงและฟงหยูเจียไม่ต่างไปจากบุตรหลานของตน ฟงหยูเจียกล่าวยิ้มยิ้มไปยังเฉินเซี่ยงว่าท่านอาวุโสจะช่วยกระจายข่าวการเปิดร้านขายเม็ดยาของพวกเราอีกทั้งยังจะส่งคนมาช่วยพวกเราตกแต่งร้าน ขอบคุณท่านอาวุโสมากเฉินเซี่ยงรีบกล่าวเร็วปรือ ไม่ต้องขอบอกขอบใจหรอกเรื่องเล็กน้อยเท่านั้นเถี่ยจือกล่าวแน่นอนว่าเรื่องการได้รับศิลาแก่นเต๋าจากเฉินเซี่ยงเขาจะไม่มีทางแพร่งพรายออกไปเพราะเขากังวลว่าเฉินเซี่ยงจะได้รับปัญหาดังนั้นจะไม่กล่าวย้อนความอะไร ทว่าหลังจากที่กำลังพูดคุยกันอยู่สักพักใหญ่ๆนั้นเองลมเย็นก็พัดพาวูบหนึ่งถึงกับทำให้เฉินเซี่ยงสะดุ้งชะงักกลิ่นอายที่มากับสายลมช่างคุ้นเคยยิ่งนักเพราะนั่นคือกลิ่นอายของเซียวจังเล่อ เซียวจังเล่อผู้นี้แท้จริงแล้วคือเจ้าวิหารเทพหกวิถีซึ่งเรื่องต่างๆของเขานั้นก็รับรู้มาจากฟงหยูเจียและโรเทียนชุนก่อนหน้านี้เซียวจังเล่อได้กล่าวกับเฉินเซี่ยงเอาไว้ว่าไม่นานทั้งสองจะต้องได้พบกันอีกเพราะมันจะมายังวิหารเทพสูงสุดซึ่งมันก็เกิดขึ้นทันทีที่ข่ายพลังเคลื่อนย้ายเสร็จสมบูรณ์ คนคนนั้นไม่คิดเลยว่าจะมาจริงๆเถี่ยจือกล่าวอุบอิบในลำคอเบาๆเมื่อได้เห็นเซียวจังเล่อปรากฏตัวเมื่อเห็นเช่นนี้จึงฟันธงได้เลยว่าเท่าเถี่ยจือจะต้องรู้จักว่าเซียวจังเล่อเป็นใครฟงหยูเจียส่งกระแสจิตไปที่เฉินเซี่ยงทันทีเซียวจังเล่อมาแล้วใช่ไหม แม้ว่าจะนานมากแต่กลิ่นอายนี้ข้าไม่มีทางลืม เซียวเซียวจังเล่อคือหนึ่งในศิษย์คนสำคัญของเก้าราชันแดนสวรรค์ที่ผ่านการอบรมบ่มเพาะดังนั้นเซียวจังเล่อจึงรู้จักกับฟงหยูเจีย เป็นเขาเป็นถึงเจ้าวิหารเทพหกวิถีทว่ากลับดูไม่เหมือนแม้เพียงเซียวเฉินเซี่ยงบ่นขึ้นในตอนที่เจอกันครั้งแรกข้านึกว่าโดนผีหลอกเข้าให้แล้วฟงหยูเจียและเฉินเซี่ยงจึงตัดสินใจเดินออกจากตรงนั้นในทันทีเพื่อกลับไปยังร้านขายของแต่แล้วก็สังเกตได้ว่าสุยปิงหยานมีท่าทีรุกลี้รุกรนชอบกลนางพยายามหันกลับไปมองทิศทางของเถี่ยจือที่ตอนนี้เซียวจังเล่อปรากฏตัวในที่ห่างไกล ปิงหยานมีอะไรหรือเปล่าฟงหยูเจียกล่าวถามนางคาดเดาได้ว่าปิงหยานน่าจะสามารถสัมผัสได้ถึงการมาของเซียวจังเล่อซึ่งตอนนี้ก็กำลังอยากรู้อยากเห็น ที่ตรงนั้นมีตัวตนที่แข็งแกร่งมากแต่เขาไม่เป็นอันตรายต่อพวกเราดังนั้นไม่จำเป็นต้องกลัวหรือเดินหนีเขา ปิงหยานกล่าวขึ้นด้วยท่าทีแปลกๆราวกับว่านางสามารถทราบถึงจิตใจของผู้อื่นจากสัญชาตญาณฟงหยูเจียยิ้มอ่อนโยนเฉินเซี่ยงหากว่าเซียวจังเล่อทราบว่าข้ากลายเป็นหญิงของเจ้าจะต้องหึงอย่างแน่นอนบางทีเจ้าควรจะเตรียมพร้อมไว้บ้าง อะไรนะ มันหลงรักท่านงั้นหรือ เฉินเซี่ยงกล่าวถามอย่างประหลาดใจฟงหยูเจียได้ยินคำถามก็บุ้ยปากกล่าวสวนด้วยน้ำเสียงแข็งๆว่าดูถูกข้าเกินไปแล้วกระมัง เจ้าน่าจะรู้ว่าข้าคือเทพธิดาเก้าสวรรค์แน่นอนว่าย่อมเต็มไปด้วยบุรุษรายล้อม เฉินเซี่ยงกล่าวขึ้นพร้อมยิ้มว่าแล้วยังไงท่านก็เป็นของข้าไปแล้วหากพวกมันกล้ายุ่งกับท่านข้าจะส่งพวกมันไปตายซะฟงหยูเจียเม้มริมฝีปากพวกมันล้วนเป็นตัวตนที่แข็งแกร่งคงไม่ง่ายที่เจ้าจะจัดการกับพวกมันได้ตัวอย่างเช่นเซียวจังเล่อที่ตอนนี้คือเจ้าวิหารเทพหกวิถี สุยปิงหยานกล่าวถามขึ้นว่าเซียวจังเล่อที่พี่ชายเฉินพูดถึงคือคนนี้หรือ นางกล่าวจบก็กางฝ่ามือออกปรากฏไอเย็นก่อตัวเป็นกลุ่มก้อนหมอกผันผวนเป็นรูปลักษณ์ที่ย่อส่วนอยู่ในฝ่ามือซึ่งปรากฏเป็นภาพชายหนุ่มรูปงามผมยาวยืนถือขลุ่ยและแน่นอนว่านั่นคือเซียวจังเล่ออย่างไม่ผิดเพี้ยน ใช่แล้วเฉินเซี่ยงกล่าวพร้อมยิ้มไปยังปิงหยานอย่างอ่อนโยนเจ้าร้ายกาจมากทีเดียวทำไมถึงระบุตัวตนได้ถึงเพียงนั้น ในโลกนี้มีอำนาจพลังไอน้ำอยู่ทุกหนแห่งมนุษย์ไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าซึ่งข้าสามารถมองเห็นเขาได้ผ่านทางไอน้ำเหล่านั้น สุยปิงหยานกล่าวตอบพร้อมพยักหน้า สุยปิงหยานคือเตาหลิงที่ทรงอำนาจพลังอันยิ่งใหญ่และครอบครองกฎแห่งวารีน้ำแข็งตั้งแต่นางถือกำเนิด พี่ชายเฉินต้องการจะต่อสู้กับเขาอย่างนั้นหรือ ถ้าหากเขามารังแกท่านก่อนละก็ข้าจะช่วยท่านจัดการเขาให้เอง สุยปิงหยานนั้นได้ยินการสนทนาของเฉินเซี่ยงและฟงหยูเจียเมื่อสักครู่จึงทราบว่าเฉินเซี่ยงอาจจะมีศัตรูที่แข็งแกร่ง ถ้อยคำของปิงหยานนั้นทำให้เฉินเซี่ยงและฟงหยูเจียถึงกับต้องทำความเข้าใจในตัวนางเสียใหม่เนื่องจากคำกล่าวที่ว่าจะจัดการเจ้าวิหารเทพหกวิถีแสดงว่านางย่อมมั่นใจไม่น้อย เรื่องนี้คงไม่จำเป็นเขาไม่ใช่ศัตรูของข้าหรอกเฉินเซี่ยงกล่าวพร้อมกับที่จับแก้มของนางปิงหยาน เจ้ามีอำนาจพลังที่น่าสะพรึงกลัวจำเอาไว้ว่าอย่าสังหารผู้บริสุทธิ์ข้าเชื่อว่าเจ้าสามารถแยกแยะได้ว่าใครดีใครเลว นางกล่าวตอบกลับอย่างเร่งรีบว่าข้าสามารถแยกแยะได้อย่างเช่นพี่ชายเฉินเป็นคนดี ถูกต้องที่สุดฮ่าฮ่าเฉินเซี่ยงหัวเราะร่า สบายยอกสบายใจฟงหยูเจียพลันส่ายหัวค้านเพราะนางคิดว่าบางแง่มุมเจ้าอันธพาลน้อยรายนี้ก็ดุจดั่งปีศาจชั่วร้าย พวกเขากำลังเดินไปตามถนนมุ่งหน้าไปยังร้านค้าของตนก็พบเข้ากับโรเทียนชุนที่ดูเหมือนกับว่ากำลังต้องการพบพวกเขา พวกเจ้ามาก็ดีแล้วเซียวจังเล่อมาถึงแล้วพวกเราไปพบเขากันเถอะข้าเองไม่ได้พบเจอเขามานานแล้วทีเดียวโรเทียนชุนกล่าวยิ้มยิ้ม
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ